อันนี้ขึ้นมาเล่นบนบ้านหม่ามี้ทำอะไรอะคะลูก Kao Tang อันนี้เสื้อผ้าหม่ามี้ทำอะไรคะ โอ้โห <laughs> ดูท่านะคะ ทำอะไรอะลูก <laughs> ทำอะไรอะคะ เอา เอาเด็กคนนี้อาย สะบัดเสื้อผ้าหม่ามี้ชุดนอนชินจังของหม่ามี้นั่นน่ะ ชุดนอนชินจังของหม่ามี้อ่ะ Kao Tang สะบัดโอ้หล่นแล้วนะคะ โอ้โหเอาไปเล่นเหรอคะโอเค โอเคโอเค โอ้เอาไปเล่นเอาไปเล่นนะคะ อ๋อดูตุดดอกนะคะอ๋อเอาชุดนอนหม่ามี้ไปเล่นแล้วนะคะชุดนอนที่หม่ามี้ซักแล้ว ว้ายเล่นอะไรอะลูก แล้วหนูไปงับพี่ชินจังเขาไว้เหรอคะลูก Kao Tang โอ้โหงับพี่ชินจังนะคะเอ้ยน่ารักจังเลยพัดลมลมเป่าน่ารักจังเลย ทำอะไรคะอย่ากัดขาสิลูกไม่เอาครับ ไม่กัดขาโอ้โหพัดลมลมเป่า <laughs> พัดลมลมเป่าน่ารักเชียวลูก Kao Tang โอ้โหเย็นไหมคะ เย็นไหมคะ โอ้โหเย็นไหมคะเลยโอ้โห <laughs> น่ารักจังเลยพัดลมลมเป่าน่ารักจังเลยครับ อันนี้เป็นเด็กน่ารักนะคะแต่ว่ามีบางวันก็แค่ดื้อๆนะคะพูดไม่ฟังแต่ว่าจริงๆแล้วน่ารักใช่ไหมคะ เออดื้อๆพูดไม่ฟังแต่บางจริงๆแล้วน่ารักใช่ไหมลูก ตังตังครับ ตังตังครับ ไม่สนนะคะชีเมินๆนะคะ นี่น่ารักจังเลยอ้วนเลย